V+ มิติใหม่ของแอปช้อปปิ้งไทย ที่มาพร้อมกับคอนเซปต์ Empowering People to Live Easier and Better Life V+ เป็นแอปช้อปปิ้งที่นอกจากจะปลดล็อกผู้คนให้ได้ใช้ชีวิตที่ง่ายขึ้น และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้ว ยังมาเพื่อตอบโจทย์วิถีชีวิตคนออนไลน์ในยุคปัจจุบัน การช้อปปิ้งที่สะดวก สินค้าหลากหลาย ราคาคุ้มค่า ทั้งผลิตภัณฑ์ด้านการดูแลตนเอง ท่องเที่ยว ไลฟ์สไตล์ และอุปกรณ์ของใช้ในชีวิตประจำวัน พร้อมกับโมเดลส่งเสริมอาชีพ ให้ประชาชนทั่วไปได้เข้ามาร่วมธุรกิจภายใต้แผนรายได้ที่ยุติธรรม V+ มีระบบ Affiliate Program เปิดให้ผู้บริโภคสามารถเข้ามาเป็นนายหน้าโปรโมทแอปพลิเคชัน และสินค้าต่างๆ เพื่อรับค่าคอมมิชชั่นทางการตลาด ศรัทธาคือพลัง ศรัทธาในสิ่งที่กระทำ พัฒนาตนให้เจริญขึ้นสู่ความรุ่งเรือง และแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่น ด้วยจุดยืนที่เข้มแข็งในการตั้งปณิธาน ที่จะสร้างแอปพลิเคชัน อันก่อเกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้คน ทุกภาค ทุกเผ่า ทุกเจเนอเรชัน มีทีมร่วมเดินไปด้วยกัน มีระบบ support การทำงานให้ง่ายและเป็นไปได้ ขยายตลาดได้ทั้งไทย ลาว กัมพูชา พม่า V+ พร้อมแล้วที่จะสร้างสังคมของการใช้ชีวิตที่สะดวก ง่ายดาย และมีคุณภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น V+ We Share กินช็อป เที่ยว มีรายได้จากไลฟ์สไตล์ของคุณ V+ We Share